เอาข้างนอก คุณรู้อย่าเอาไปเล่นนะครับ ถ้าเอาไปเล่นแล้วพวกเราจะหมดอาชีพหารับประทาน ฉะนั้นเราจะเอาไว้เล่นเอง <laughs> อันนี้เป็นชุดอันตรายนะครับพูดจริงๆแล้วเนี่ย ห้ามเลียนแบบนะครับอย่างอื่นเลียนแบบได้นะครับโดยเฉพาะอย่างนี้ไม่ได้มีของมีคมนะฮะ ทำเล่นดีเสมอตัวครับเล่นชั่วตัวเป็นอันตราย เล่นกายกรรมเขาเรียกว่าเล่นดีเป็นกายกรรม ถ้าเล่นไม่ดีกลายเป็นเวรกรรม ดูให้ดีนะครับกรรมใครกรรมมัน เออ <laughs> เล่นกิจกรรม <laughs> กรรมใครกรรมมัน แต่อย่าไปกรรมคนอื่นนะ <laughs> กรรมของกูกรรมของกูจะไปกรรมของคนอื่น เข้าใจเล่นเราไปดูไกลๆดีกว่า เล่นดีเป็นกิจกรรม เล่นไม่ดีเป็นกรรมของกู ดูเอาไว้ครับเป็นทัศนศึกษาประดับความรู้รู้ไว้ใช่ว่าเสบาไปถามเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เสียงเพลงอันโหยหวนบอกถึง อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับนักแสดงเวรกรรม แล้วเขาเอามือหมุนหมุนหมุน เขาไม่กล้าหมุนนานเพราะแม่เขาชื่อหมุน เขาก็เลยหมุนแค่นั้นเอง <laughs> อ้าวปรบมือโอเค นี่คือการให้กำลังใจ นักแสดงของเรานะครับ เอาเก็บคุณหมุนเข้าไป